ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมในมังงะเรื่อง นักเล่นแร่แปรธาตุผู้ไร้เทียมทานในตอนที่ 41-43 นะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ เอาละพร้อมแล้วก็ไปเริ่มรับชมกันเลยครับ จบสิ้นมันจบสิ้นแล้ว ท่านราชครูผู้นี้จะใส่ใจเรื่องการรักษาความสะอาดหรือเปล่านะ เขาคงไม่ถือสาเรื่องแบบนี้ใช่ไหม นั่น เอามันมาให้ข้าสิ ให้ข้าช่วยเจ้า เขาทั้งหล่อทั้งอ่อนโยน หรือว่าราชครูผู้นี้คิดจะล่อลวงให้คนทำความผิดกันนะ เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลย อ้าว เสร็จแล้ว กินสิ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง ข้าพาจี้เฟิงเยี่ยนเข้ามาในวัง เพื่อให้ตระกูลเล่ทำให้นางอับอาย ทำไมท่านราชครูถึงได้เอนเอียงไปหานางมากนักนะ ไม่ ที่ท่านราชครูทำแบบนั้น เพราะนางเป็นผู้ทำลายล้าง แต่ข้าจะปล่อยให้นางอดดีต่อไปไม่ได้แล้ว อร่อยจังเลย อันนี้ก็อร่อย อีกฝั่งในขนาดเดียวกัน แก้มพองๆนี่ขอจิ้มทีสิ อมงอมมีอะไรเหรอคะงอมงอม อ๋อช่างน่ารักน่าเอ็นดู ข้าอยากจะกอดนางจะแย่แล้ว ไม่ ข้าต้องตึงสติของข้าไว้ นางยังไม่รู้ว่าข้าคือลิวหัว ข้าจะทำให้สิ่งต่างๆแจ่มแจ้งเกินไปไม่ได้ แต่ข้าอยาก หน้าเจ้าเลอะหมดแล้ว ข้าจะทำให้เสี่ยวริวหัวผิดหวังไม่ได้ ทำไม่ได้เด็ดขาด ได้เห็นท่านยิ้มช่างเป็นบุญตาจริงๆ ท่านราชครูอารมณ์ดีเช่นนั้น ข้าก็ไม่อยากจะขัดจังหวะ แต่แค่จะแสดงความขอบคุณสำหรับของขวัญที่เตรียมไว้ให้ลูก13และเติมกับท่านอีกสักจอกหนึ่ง ฮ่องเต้เฉิงหลง พระสนมเสียนหยี มันถูกต้องแล้วที่จะทำเช่นนั้น
ฝ่าบาทมาทั้งทีข้าก็จะลุกคำนับด้วย
ฝ่าบาททรงมีน้ำพระทัยยิ่งนัก
ยอมแล้วค่ะ
หากไม่นับความผันผวนเล็กน้อยจากการอวยพร เขาก็ไม่ได้ดูต่างจากเด็กคนอื่นๆเลย ทำไมมันถึงรู้สึกเหมือนกับการตบตาเลยล่ะ
โอ้ยโอ้ย
แม่นางผู้นี้คือ หม่อมฉันจี้เฟิงเยี่ยนขอถวายบังคมต่อฝ่าบาทและพระสนมเพคะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองหรอก งั้นเจ้าก็คือลูกสาวของจี้หยุนสินะ พ่อของเจ้าสละชีพเพื่ออาณาจักร มันช่างน่าเสียใจยิ่งนัก เจ้าในฐานะที่เป็นผู้สืบทอด จงทำตัวให้สมกับชื่อเสียงของเขา และอย่าทำให้เขาผิดหวัง เพคะ เฟิงเยี่ยนจะจดจำเอาไว้ในใจ ขอขอบคุณท่านอีกครั้งสำหรับวันนี้ ด้วยความยินดี เจ้าเดินทางกลับยังไงล่ะ รถม้าของตระกูลจี้น่าจะยังอยู่แถวๆนี้ ตรงประตูด้านหลัง
ฟิวว่างเปล่าจ้า
ข้าจะไปส่งเจ้าเอง ไม่ข้าขอเดินกลับดีกว่า แต่ตระกูลจี้อยู่ไกลจากที่นี่ อีกอย่างเจ้าก็ไปคนเดียว ข้าไม่เป็นไรหรอก ข้าแค่ถือว่ามันเป็นการเดินเล่น ทำไมราชครูถึงใจดีนักนะ ไม่สิ ข้าต้องคิดถึงอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องนั้นท่านราชครู ข้ามีบางอย่างที่จะต้องบอกท่านตามตรง คนที่ข้ากำลังตามหาอยู่ จริงๆแล้วไม่ใช่น้องชายของข้า เสี่ยวริวหัว ที่จริงแล้ว เขาเป็นคู่หมั้นของข้า แม้เขาจะอายุน้อยกว่าข้า แต่เขาช่างเอาอกเอาใจเป็นอย่างมาก หากท่านราชครูหาเขาเจอ ข้าคงจะยิ่งกว่ายินดีซะอีก ดูเหมือนว่าข้ามีแต่ต้องพูดแบบนี้ ดังนั้นข้าต้องขอรบกวนท่านเรื่องการตามหาเขาให้เจอ หากมีโอกาสเราคงได้พบกันใหม่ เด็กนั่น นางรู้ตัวหรือเปล่าว่านางพูดอะไรออกมา ข้าหวังว่าข้าแค่คิดมากไปเองนะ แต่อย่างน้อยท่านราชครูน่าจะรู้นะว่าข้าจะสื่ออะไร เฟิงเย่น เฟิงเย่น ทำไมเจ้าถึงเปลี่ยนร่างกลับเอาตอนนี้ล่ะ จะทำยังไงหากมีใคร ข้าเพิ่งสัมผัสได้ถึงพลังงานของเผ่าโลหิตคนอื่น ข้าเพิ่งได้กลิ่นของคนจากเผ่าโลหิต จริงเหรอ อยู่ไหน เขาใกล้ไหม พาข้าไปที่นั่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆนี้ เมื่อกี้เขาอยู่ในท้องพระลม ท้องพระลง ทำไมเจ้าถึงไม่บอกข้าให้เร็วกว่านี้ ข้าก็อยากจะบอกเจ้านะ แต่ราชครูอยู่กับเจ้า ข้าเลยไม่มีโอกาสบอกเจ้า อีกอย่างเขาปกปิดตัวตนของเขาได้ดีมากๆ ข้าสัมผัสได้แค่ลางๆ และข้าบอกไม่ได้ว่าเป็นเขาจริงๆหรือเปล่า ดังนั้นเขาก็อยู่ถัดจากท่านราชครู เจ้าจะบอกว่าเขาคือสินเว่ยเหรอ ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ต้องห่วง เราจะหาโอกาสพิสูจน์ดูว่าเป็นเขาจริงๆไหม ขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูล เมื่อกี้ข้าตื่นเต้นไปหน่อย จะทำอะไรก็แล้วแต่เจ้า แค่อย่ามารุมหัวข้า สำหรับคนบางคนของตระกูลจี้ พวกเขาจะต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกเขาทำ เจ้าว่าเมื่อวานท่านราชครูสั่งสอนเล่หยุนสู้ต่อหน้าของทุกคนเหรอ แค่เพราะเขาพูดไม่ถูกกาลเทศะ เล่หยวนสู้นั้นอดดีเกินไป คำบางคำไม่ควรพูดในท้องพระโรง ครั้งนี้จี้เฟิงเยี่ยนโชคดีไป แต่อย่าคิดว่าครั้งหน้านางจะรอดไปได้ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้มันผ่านไป ข้าจะจัดการกับเรื่องนี้เอง เรามา คุณหนูคะ คุณหนูแย่แล้วค่ะ จี้เฟิงเยี่ยนบุกเข้าไปในจวนของคุณหนู และทำถึงขนาดโยนข้าวของของคุณหนูออกไปข้างนอกเลยค่ะ ว่าไงนะ คุณหนูเก้าโปรดหยุดเถอะค่ะ จี้เฟิงเยี่ยนเจ้าต้องการอะไรกันแน่ ว้าย อะไรลอยมาน่ะ บับเข้าให้ตรงหน้าเลย ท่านลุงสอง เอ้ยหน่อยเนี่ย จี้เฟิงเยี่ยนเจ้าป้าไปแล้วหรือไง ใครอนุญาตให้เจ้าสร้างความวุ่นวายในจวนของชิงฉางกันฮะเฮ้ย จวนนี้คือที่ที่พ่อแม่ของข้าแลกเปลี่ยนคำสาบานตนในพิธีแต่งงาน ข้าจึงมีสิทธิ์มาตั้งแต่ต้น มันก็แค่จี้ชิงฉางบังคับ ยิมมันไปแค่ไม่กี่ปี แล้วตอนนี้มันจะเป็นเขตแดนของนางไปได้ยังไงกัน ในตอนนั้นข้าจำได้ว่าท่านจะคืนมันให้กับข้าเมื่อข้าโตขึ้น ท่านเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาหรือยังไง นี่ ขอบอกให้เจ้ารู้ไว้นะ ตอนนี้ท่านลุงคือผู้นำตระกูล ไม่ใช่ว่าคำพูดของเจ้าคือกฎที่จะตัดสินว่าใครจะมีสิทธิ์ในที่แห่งนี้ซะหน่อย โอ้ จริงเหรอ ข้ารู้ว่าเจ้าจะพูดแบบนั้น นี่คือใบเสร็จรับของที่ท่านลุงเขียนให้ข้า ทุกคนก็อยู่ที่นั่นในตอนนั้น คงไม่ปฏิเสธมันเอาในตอนนี้ใช่ไหม และเจ้า ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ ชิงฉางอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว จู่ๆเจ้าก็มาทำให้นางย้ายออกไป ไม่ใช่ว่าเจ้าทำตัวไร้เหตุผลไปหน่อยเหรอ บัง ท่านว่าไร้เหตุผลเหรอ เช่นนั้นข้าขอถามท่านลุงสองหน่อยแล้วกัน ข้าอายุเท่าไหร่ละตอนที่ท่านขอให้ข้าออกไปจากจวนนี้นะพ่อแม่ของข้าเหลือที่แห่งนี้ไว้ให้ข้า และมันไม่นานนักหลังจากที่พ่อของข้าออกไปยังสนามรบ ตอนที่ท่านเอาของของข้าที่อยู่ในนี้ออกไปจนเกลี้ยง และมอบมันให้กับจี้ชิงฉาง และตอนนี้ท่านต้องการให้ข้าถอยอีกเหรอ ข้าขอบอกคำนี้กับท่านนะ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะทำให้ข้าถอยจากเรื่องนี้ ชิงฉางสั่งให้คนมาขนของของเจ้าออกไปก่อน ท่านลุงสอง เจ้าคงเบื่อจวนหลังนี้หลังจากอยู่มาหลายปีแล้ว พี่หญิงหลิงหลงของเจ้าน่ะจะกลับมาในอีกไม่กี่วันนี้ เจ้าชอบนางมากๆนี่ทำไมถึงไม่ย้ายไปอยู่ที่จวนของนางล่ะ ไปอยู่กับนางเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศไง ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วหลานเอ้ย ก็ได้ข้าเข้าใจแล้วค่ะ หยุดนั่งเฉยๆได้แล้วขนของของข้าออกไปเดี๋ยวนี้ ช้าก่อน จีเฟิงเย่นข้าก็ตกลงย้ายออกไปแล้ว เจ้าต้องการอะไรอีกล่ะ นั่นมันหีบของข้านะ แต่ว่าอันนี้เป็นของข้า ท่านลุงมอบมันให้ข้า เอาขึ้นมานะ สวะ นี่คือเข็มขัด8อัญมณี ทั้งอาณาจักรมังกรศักดิ์สิทธิ์มีแค่ชิ้นเดียว และยังเป็นหนึ่งในของที่องค์ฮ่องเต้ทรงพระราชทานให้ข้า เจ้าจะไปมีอีกชิ้นหนึ่งได้ยังไงกัน ท่านลุงสอง ท่านควรส่งของของข้ามาที่นี่โดยเร็วที่สุด มิฉะนั้น ข้าเกรงว่าจะมีคำร้องเพิ่มอีก 2-3 คำร้องอยู่บนโต๊ะทรงงานขององค์ฮ่องเต้
น้อยแน่อึดอัดใจไฟ
อย่ากังวลไปเฝิงเยี่ยนข้าจะบอกให้คนรับใช้เร่งมือโดยเร็วทันที ไปกันเถอะชิงฉางข้าจะพาเจ้าไปดูจวนใหม่ของเจ้า ท่านลุงสอง ดูใบหน้าที่ชั่วช้าของจี้เฟิงเยี่ยนสิ เราจะปล่อยให้นางได้ตั้งใจของนางไปเรื่อยๆจริงๆหรอ ตระกูลเล่คิดที่จะลงมือเมื่อไหร่กัน พูดได้ดี มันถึงเวลาที่จะปลุกเร้าสิ่งต่างๆในตระกูลเล่ขึ้นอีกสักนิดหนึ่งแล้ว ข้าได้ยินว่าเจ้าเพิ่งได้ของที่เป็นของเจ้ากลับมานี่ ก็ประมาณหนึ่งแหละค่ะ สิ่งที่ยังเหลือก็คือพวกเงินเงินทองทอง แต่ข้าก็มีเวลาเหลือเฟือเพื่อตามตื้อพวกเขาอยู่แล้ว ข้าเข้าใจที่เจ้าต้องการที่จะระบายความโกรธของเจ้า แต่อย่าให้มันกระทบกับการฝึกฝนของเจ้าละหนังสือที่ข้าให้เจ้าไปเจ้าศึกษามันไปถึงไหนแล้วล่ะ ข้าอ่านมันจบแล้ว และข้าคิดว่าข้าจับหลักการฝึกฝนทางกายภาพได้แล้ว ข้าแค่ไม่รู้ว่าคำว่า ล่วงรวยและเกิดใหม่ในหนังสือมันจะสื่อถึงสิ่งที่ข้าคิดไว้หรือเปล่า หืม ว่ามาสิ เจ้าเข้าใจมันว่ายังไง ความแข็งแกร่งทางกายภาพของร่างกายมนุษย์ น่าจะมีขีดจำกัดของมัน คำว่าล่วงรวยและเกิดใหม่ ก็น่าจะหมายความว่าหนทางเดียวที่จะบรรลุการพัฒนาครั้งใหญ่ คือต้องผลักดันความแข็งแกร่งของทางกายภาพ ให้ถึงจุดสูงสุด และทะลวงผ่านขีดจำกัดเดิมของมัน ไม่เลวไม่เลวใครจะไปรู้ว่าเจ้ามีความสามารถในการเข้าใจสิ่งที่น่าอัศจรรย์ตั้งแต่อายุยังน้อย มันก็แน่อยู่แล้ว วิชาที่ข้าฝึกฝนถึงจะใช้วิธีการที่ต่างกัน แต่มันก็บรรลุจุดหมายเดียวกันอยู่ดี ในเมื่อเจ้าเลิกฝึกฝนความสามารถในทางกายภาพ เจ้าคงจะคิดเรื่องอาชีพในอนาคตของเจ้าเอาไว้แล้ว ข้าจำได้ว่าเจ้าสนใจด้านวิชากระบี่นี่ ใช่ค่ะ กระบี่มือเดียวกับกระบี่สองมือ เจ้าจะเลือกแบบไหนล่ะ ก็ต้องกระบี่มือเดียวแน่นอนอยู่แล้ว ท่านล้อข้าเล่นเหรอ กระบี่สองมือจะไปถึงระดับเซียนได้ยังไงกันเล่า ดูเหมือนว่าข้าจะเดาถูกถ้าเป็นเช่นนั้น ขอค้นโค้ดของก่อนหน่อยนะ ถือซะว่ากระบี่มือเดียวเล่มนี้คือของขวัญจากข้า ดูขี้เหร่ชะมัด ข้าอยากจะปฏิเสธจริงๆ ทำไงดีนะ รีบลองใช้มันดูสิ งั้นลองดูแล้วกัน ฟิง หืม อะไรกันนี่ กระบี่นี้เบาจัง อย่างที่คิด เจ้าเพิ่งเริ่มฝึกความแข็งแกร่งทางกายภาพ ดังนั้นข้อมือของเจ้ายังอ่อนอยู่ กระบี่นี้ทำมาจากวัสดุพิเศษ น้ำหนักของมันน้อยกว่ากระบี่ทั่วไปครึ่งหนึ่ง เหมาะสำหรับมือใหม่อย่างเจ้า งั้นอาจารย์ก็หากระบี่นี้มาให้ข้าโดยเฉพาะสินะ ขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ที่มอบกระบี่นี้ให้ข้า ไม่เป็นไร รับมันไปเถอะ จำไว้ว่าจงฝึกฝนด้วยความเฟี้ยว ค่ะ เนี่ยข้าเคยคิดว่าอาจารย์เย่หยวนจะฝึกฝนนางแบบจริงจัง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคำพูดของพวกนั้นจะเป็นแค่คำพูดลมๆทวดร่วมไม่ใช่ว่าตาบนั้นอาจารย์เย่เก็บมันเอาไว้เป็นปีๆแล้วเหรอ แถมมันยังเริ่มขึ้นสนิมอีก เขาไม่ได้จริงจังกับนางอย่างเห็นได้ชัด มันก็แค่คนบางคนยังคิดว่าได้รับความโปรดปรานอยู่อีก ฮะ ช่างไร้เดียงสา <laughs> ชวิงโชว์ฝีมือดาบ เฮ้ยข้าก็ดันคิดว่ามันจะรุนแรงนัก แต่มันคือทั้งหมดที่เจ้ามี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ดูข้างล่างสิเจ้าพวกโง่ กางเกงข้า ยกเท้าเจ้าออกไปเจ้ากำลังเหยียบกางเกงข้าอยู่นะแล้วเจ้าล่ะ ฟังนะพี่หลิง ในชีวิตของคนเรามีสิ่งสำคัญหลายอย่างและหนึ่งในนั้นคือ ซื้อซื้อซื้อยังไงล่ะ แต่นายหญิง นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอที่จะใช้เงินทั้งหมดของท่านซื้อของเดียมเกวียนแบบนี้นะขอรับ เรากำลังจะไปยังโรงประมูลเพื่อขายสมบัติทั้งหมดที่เราซื้อมาในเมืองจี้ไม่ใช่เหรอเชื่อข้าสิเราจะทำกำไรมหาศาลเมื่อเราไปถึง เมื่อท่านได้เงินมาท่านเอาไปซื้อของดอกไม่ใช่เหรอทำแบบนั้นมันมีความหมายอะไรเหรอ แต่ข้าก็อดที่จะทำมันไม่ได้นี่ณตอนนี้สมบัติเหล่านั้นทำได้แค่ฟื้นฟูรอยแตกเล็กๆในแกนพลังภายในของข้าแต่นั่นมันยังไกลจากคำว่าพอ นายหญิงมีอะไร โอ้เรามาถึงแล้วเปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว ว่าไงนะเจ้ารับของพวกนี้ไม่ได้เหรอ เราซาบซึ้งที่คุณหนูให้เกียรติเราแต่ของของท่านทั้งมีคุณภาพสูงในชั้นเลือดทั้งนั้นหลังเล็กๆของเราคงรับมันไม่ไหวอะ มันจะดีกว่าถ้าท่านไปยังโรงประมูลที่มีชื่อในเมืองตะวันตกตกลงตกลง หืม เจ้าไม่คู่ควรกับเงินพวกนี้ ระวัง
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan, I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome, I'm about to pop, started from the bottom, yeah.
I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.